สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น <laughs> อ่าตอนนี้ใน Line Official มีคนประมาณ สองร้อยสาม คนแล้วนะครับ เข้าเส้น สองร้อย กันมาแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มมีกิจกรรมมีการโพสต์นั่นโพสต์นี่ อย่างสนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีข่าวสารมีอะไรเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตอะไรให้มันสนุกสนุกหน่อย ตอนนี้เป้าต่อไปก็คือ สามร้อย ครับ ไปที่ สามร้อย กันก่อน พอเป้า สามร้อย เอ๊ะ สามร้อย วันนี้เราถ่ายมีดสปาร์ตันดีกว่าเนี่ยนะครับ เป้า สามร้อย กันได้ถึงหนังขึ้นมาเรื่องนึงนะ ก็เอาเรื่องสปาร์ตันดีกว่า เอ้ย มีสปาร์ตันเลยยังไม่ได้หยิบมาเล่าไม่เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะหยิบมาหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นเพื่อนเราได้ใน YouTube นะฮะ เป้าที่สองที่เรากำลังจะไปคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ขาดอีกประมาณ สี่สิบ กว่าหน่วยนะฮะ ช่วงนี้คนไม่กระดิกเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีข่าวสารอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ วันนี้เรามากับมีดสปาร์ตันก่อนนะครับ ค่า KVI ของมีดสปาร์ตัน เปิดเลย เปิด KVI ก่อนเลย คือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อกิโลนะครับ ถ้ามีดอันนี้หนัก หนึ่งกิโล มูลค่าที่เขาจำหน่ายคือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณลองเอาค่า KVI ของมีดแต่ละตัวลองเทียบกันดูนะ ลองเรียบแปลงสัดแปลงส่วนดู ผมพยายามหา index อะไรมาหลายๆตัวนะครับ อ่า เปิดตัวด้วยมีดสปาร์ตัน Cold Steel Spartan คำว่าสปาร์ตันเนี่ย สปาร์ตันเนี่ยเขาเป็น เขาเป็นชาวชาวกรีกนะครับนะเท่าเท่าที่ผมไปค้นประวัติมาก็คือเขาเป็นชาวกรีกสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีการรบแย่งดินแดนกันนะครับ มันก็จะมีตำนานของชาวสปาร์ตันด้วย ประวัติของชาวสปาร์ตันนะครับ ที่เขาเขียนมานะผมอ่านจากบทความมานะฮะ ประวัติชาวสปาร์ตันคือรัฐแห่งสองกษัตริย์ นี่จะมีกษัตริย์อยู่สองพระองค์ พระองค์ที่หนึ่งจะนั่งบัญชาการอยู่ที่เมือง อีกพระองค์หนึ่งออกไปลุยออกไปรบข้างนอกนะ ถ้าเราดูหนังเรื่องสปาร์ตันเราก็จะเห็นว่า ผู้คนนี่จะแบบกล้ามแม่งแม่งเหมือนเล่นเวทตลอดเวลา <laughs> กล้ามใหญ่ไปไหนวะ มีหมดกล้ามแขน กล้ามตูด ไปหมด วันๆไม่ต้องทำอะไรเล่นเวทอย่างเดียวฟันดาบนะครับ ชาวสปาร์ตันเขาใช้เวลาส่วนมากในการซ้อมรบ ถึงขนาดว่าถ้าเขาไม่มีทาสนะ อดตายแน่ฮะทำมาหากินไม่เป็นนะ รบอย่างเดียว ลุยอย่างเดียว อู้อู้ทั้งวัน <laughs> ประวัติเขียนมาแบบนั้นแล้วผมก็ดูจากในหนังดูจากสารคดี อืม เมืองแห่งนักรบจริงๆนะครับ พวกทาสเนี่ยก็จะเอาไป ทำปศุสัตว์ทำนั่นทำนี่คือทำอะไรให้ให้ให้แดกอ่ะเออหาอะไรมาให้แดกพวกทาสก็เก็บเกี่ยวไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายฟาร์มไปนะฮะชาวสปาร์ตันก็ลุยอย่างเดียวเพราะสมัยก่อนมันมีสงคราม สมัยก่อนมันก็ยุคยุคล่าอาณานิคมใช่ไหมมันก็แม่งก็ตีเข้าไปเรื่อยมันไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศนี่แม่งก็เล่นเข้าไปเรื่อยไอ้ตรงไหนแม่งอยากจะเป็นใหญ่วันวันไม่รู้ทำอะไรอ่ะอยากจะขยายดินแดนก็ขยายอ่ะอยากชี้ไปนู่นก็เอาไปทั้งหมดเลยทหารก็เยอะนะครับแต่ก่อนมีอะไรนักวิทยาศาสตร์ไม่ยังไม่มีมั่งอย่างมากก็ช่างตีเหล็กนะฮะเห็นก็ตีมีดมาก็ลุยลุยกันนะครับ นี่ประวัติของเขาเมื่อชายชาวสปาร์ตันอายุเข้าเจ็ดขวบก็ต้องเข้าโรงเรียนทหารแล้วเจ็ดขวบเลยนะ ตอนนั้นเจ็ดขวบทำอะไรอยู่วะเจ็ดขวบนี่กูยังไล่จับตั๊กแตนอยู่เลยมั้งไอ้ปาทังก้า มันจะมีตัวสีน้ำตาลกับตัวเขียวใช่ไหม เออผมมันเป็นพันธุ์ของมันนะไอตัวไอตัวน้ำตาลขามันจะมีหนามหนามอ่ะ เออไอไอนี่ทอดอร่อย <laughs> ทอดอร่อยจะจับยากจับยากแต่ก่อนไอตัวเขียวจับง่ายมันซ่อนจับง่ายไอตัวน้ำตาลมันบินไปเรื่อยนะฮะ อืมเป็นไง ออกแนวแนวแบบ อาหรับอาหรับหน่อยไหมฮะแล้วแต่ก่อนเขาจะตีใครอ่ะก็จะมีพวกเปอร์เซียอีกแก๊งหนึ่งใช่ไหมเปอร์เซียนี่ คนเยอะแต่เน้นทำการค้าสปาร์ตันนี่คนน้อยแต่ นักรบนะฮะก็มาอัดกันสุดท้ายเขาก็จะมีสงครามหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับสงครามนั้นเขาเรียกว่าสงครามเทอร์โมพิแลนะฮะเมื่อ สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล มันจะมีการเดินทางเข้ามารบกันของชาวกรีกนะครับแล้วก็พวกอาหรับนี่แหละ เผอิญจะต้องเดินทางผ่านเมืองสามร้อยเนี่ยแล้วก็เสือกไปกั้นอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> จะต้องเดินผ่านซอกเขานี้เข้ามา ไอ้ไอ้บ้านสามร้อยก็อยู่ตรงตีนเขานั่นแหละตรงทางทางแยกภูเขาอ่ะพอจะเคลื่อนทัพผ่านเข้ามาก็ต้องมาลุยกับไอ้เนี่ย ตามในหนังเลยนะครับมีการสู้แต่สู้เปอร์เซียไม่ได้เปอร์เซียมันเยอะพี่เก่งต้องเจอเยอะ เก่งต้องเจอเยอะไม่เห็นนะ นักนักลงนักเลงช่างกลยกพวกตีกันเก่งต้องเจอเยอะกูชอบลุมมีอะไรไหม กูชอบลุมกูชอบหลายๆคนกระทืบมึง อ๋อไม่ไม่กูไม่ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรกูลุมอย่างเงี้ยกูเอากูเอาผล เออกูเอาผลถ้าห้าลุมหนึ่งแล้วชนะกูเอางั้นน่ะ กูเอาผลชนะกูไม่เอาศักดิ์ศรีมีอะไรบ้างไม่งั้นกูจะวันลุมกระทืบเขาเหรอ โธ่หน้าอย่างกู ไม่ลุมไม่ได้อยู่คนเดียวหงอเป็นแมว ถ้าอยู่หลายคนเอ้ย อ่าแกงแกงกูกระทืบไว้กูหน้าด้านกูไม่สนใจกูกระทืบกู ชอบกูชอบหมาหมูชอบกูชอบอย่างนั้นเออกูเป็นคนลักษณะแบบนั้นอ่าก็จะบอกได้โอ้ยนายกูบัญชาการรุ่นพี่กูบัญชาการมาแบบนี้ อ๋อ มันเป็นหมาหมูเอ้ยมันมันบริหารแบบหมาหมูเราชอบไหม concept นี้เอ้ยพี่ผมชอบ concept หมาหมูลุมกระทืบตัวตัวไม่เอากลัว เมื่อกี้เด็กส่ง พัสดุโทรมาบอกพี่วันนี้เขาส่งไม่ทันไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรบอกพี่คนนึงติดโควิด ไม่เป็นไรมึงดูแลตัวเองแล้วกันเออเข้าใจ งานเยอะเด็กส่งของในตึกไอ้เหี้ยวันนึงตีงานไม่รู้กี่รอบวิ่งกันตายนะตาเหลือกเลยนะทุกสีเลยจริง มาแต่ละคนอะเอาของมาทีโอ้ยยอมใจเลยว่ะ โชคดีเท่าไหร่ละที่กูไม่ไม่ทำงานเซเว่นไม่ทำงานเป็นคนส่งของยอมใจจริงแล้วเขารู้ไปหมดเลยนะอะไรอยู่ตรงไหนตรงนั้นตรงนี้นะเออเนี่ยเห็นมาส่งวันหนึ่งปกติเฮ้ยถ้าวันหนึ่งไม่อยู่ในวันแสดงว่างานแม่งเยอะแน่อย่าไปอย่าไปว่าน้องมันนะครับบางทีงานเขาเยอะงานเขาเยอะจริงๆนะการเดินทางจากจุดไปจุดคุณลองโยนของเข้าไปเพิ่มอีกสักสี่ห้าจุดวิ่งกันตีนพลิกเลยนะแล้วรอบนึงมอเตอร์ไซค์มันขนมาได้เท่าไหร่แล้วถ้าเพื่อน buddy มันไม่มาด้วยเห็นใจน้องกันเออเห็นใจมัน เอออะไรพอยืดหยุ่นได้ก็ตามนั้นไปอ่ะสปาร์ตันพี่พี่พี่กลับมาสปาร์ตัน เมื่อกี้ลุยแล้วนะนักนักเลงใช่ไหมนักเลงสายกระทืบเลือกเอา บางคนแม่งมี มี concept ในตัวเองเฮ้ยไม่ได้กระทืบเขาไม่ถูกคนเราต้องตัวตัวอ่านั่นอีกอีกแนวนึงมึงก็ต้องไปหาอีกทีมนึงอยู่ใช่ป่ะแต่ถ้าทีมเว้ยเยอะไว้ก่อนเว้ย ชอบกระทืบไม่อายชอบหวังผลเว้ยเอาผลลัพธ์อ่าให้อีกแบบหนึ่งอ่ะ มา มาสปาร์ตันกันต่อนะครับ ตัวนี้ เราจบยังชาวเมือง <laughs> จบแล้วนะเขาก็ตีกันนะแล้วสุดท้ายก็คือก็แหกผ่านสามร้อยคนมันน้อยกว่า เก่งต้องเจอเยอะเออพอเจอเยอะทะลุไปปั๊บสุดท้าย เขาก็ยึดเขาก็ไปรบกันไม่นานกองทัพกรีกก็สามารถชนะกองทัพเปอร์เซียได้เพราะเยอะเจอเยอะเยอะทะลุน้อยไปเจอเยอะเยอะเจอเยอะตีนกระทืบกันก็กรีกชนะก็ว่าไปกรีกตีนหนักกว่า <laughs> ชนะเปอร์เซียเปอร์เซียกันหนีไปนะครับอ่ะ มากันต่อนะฮะสปาร์ตันตัวนี้ดูนะออกแบบดีไซน์มีดมาค่อนข้างจะถึกอึดถึกทนนะครับแต่ต้องระวังนะเดี๋ยวเอาเล่าวัสดุก่อนนะ เอ ยู เอส สิบ เอ นะครับแล้วก็เนี่ยจับเข้าไม้ข้อมือดีเหมาะสำหรับคนมือใหญ่หรือคนต้องการแรงในการฟันการเฉาะมีดเล่มนี้เข้าป่าได้เลยนะสมมุติว่ามีมีดกองอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นมีดพับที่ผมมานำเสนอเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะจับมึงไปปล่อยที่อเมซอนนะให้หยิบมีดไปได้เล่มหนึ่งแล้วมึงไปฆ่าเสือดาวให้ได้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาพามึงกลับมาส่งที่นี่ผมจะหยิบเล่มนี้ไปเลยฮะ เอาเล่มนี้แหละสัสสไปเดโก้อยู่นี่ละมึงเดี๋ยวกูมาเอานี่แหละถ้าจะไปลุยกันจริงๆนะมา อย่าให้กูไปจับเสือดาวเลย เอาเอาอีด่างหมาเนี่ยหมาหมากุ้ยข้างถนนกูยังไม่ไหวเลยนะ ไอหมาเห่าเห่าวิ่งปากมอมมอมมันไม่ไหวเลยนะอย่าให้กูไปจับไปลุยกับเสือดาวเลย แม่งเสือก็เสือเร็วด้วยตัวก็ใหญ่ <laughs> หมาพอไหมพี่ไม่ต้องพาไปอเมซอนแถวบ้านเนี่ย จับข้อไม้ข้อมือนะฮะแล้วก็ข้อระวังนะข้อควรระวังผมบอกเลยนะข้อควรระวังนะ ตรงนี้มันเป็นแนวพับมีดนะฮะ มีดตัวนี้คมนะฮะ คมนะฮะ กดปลดล็อกเอามือออกพยายามดูตรงนี้นะครับ ดูคุณดูนะก่อนที่มันจะลงมานะมันก็จะมีแรงเป็นไง อ่าดูอีกทีนะแล้วน้ำหนักมันอยู่ที่หัวด้วยนะ มันหม่งมือขาดเลยนะมึง ระวังนะฮะ ผมเตือนแล้วนะระวังแล้วเวลาเปิดเปิดให้สุดนะมีดนะ มีด Back lock เปิดไม่สุดไม่ได้นะเว้ยมัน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 กลับมันกลับมาได้นะต้องให้ดังแป๊ก โอเคไหม ครูและนี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู มันเป็นเวฟครับมันเป็นเวฟที่เขาไม่ได้เอาเอาลิขสิทธิ์ของอีเมอร์สันมานี่ผมจะดึงให้ดูนะ นี่ไงมันเป็นเวฟเกี่ยวกับกางเกงตรงเนี้ยแต่เวลาจับคุณต้องจับให้เป็นนิดนึงนะครับ ถ้าคุณจับไม่เป็นหรือจับไม่โปรเนี่ย อันตรายมันจะเกิดกับคุณได้นะครับ หนึ่งสอง โอเคไหมครับต้องระวังนะถ้าจะเล่นเวฟนะดูข้างหลังด้วยมีใครหรือเปล่า นะฮะแล้วเวลาดึงก็ต้องดึงให้มันสุดใจให้มันหลุดออกมานะไม่ใช่ไปดึงต้องกะแรงให้ถูกนะครับต้องกะแรงให้ถูกวัสดุดีไหมดีแหละตระกูล เอ ยู เอส คือ Cold Steel แม่งไว้ใจได้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่มีดมันไม่ใช่มีดสะสมแต่ก่อนมันใช้ เอ ยู เอส แปด ในการทำนะฮะแล้วก็ไม่เหมาะจะมาพกในเมืองด้วยคิดดูนะ เข้าสมมติเข้าเข้าประชุมที่ตึกแถวๆสาทรนะ ประชุมประชุมปิดงบประจำปีแล้วมึงพกไอ้นี่เข้าไปในห้องอ่ะ คนแม่งมองไอ้เหี้ยถ้ามึงพกไอ้นี่เข้าไปในห้องกูว่าในห้องนั้นมีปืนอ่ะมึงประชุมกันเนี่ย <laughs> ก่อนประชุมเอาอาวุธวางข้างหน้าก่อนนะกองกองไว้ก่อนนักเลงใจเย็นนะ ใจเย็นไม่ใช่เออาประชุมไอ้เหี้ยคว้ามีดคว้าปืนมาวางข้างหน้าเลยอะตกลงมึงจะเซ็นไม่เซ็น <laughs> มันโหดไป เอาธรรมดาพออย่างนี้ไม่เหมาะในเมืองเอออยู่ป่าอยู่ไร่อยู่อะไรเออว่าไปเดินในเมืองอาจจะต้องอัญเชิญสไปเดโก้สักเล่มหนึ่งแต่ถ้าออกนอกเมือง อ่าน่าสนใจนะและเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคุณพกไอ้นี่ไปหรือพาไปในชีวิตประจำวันแล้วคุณขับรถไป ขับมอไซค์ไปเสี่ยงมากนะ เสี่ยงมีเรื่องกับพี่เปล่าเสี่ยงตำรวจ เดี๋ยวแกตรวจมาแล้วเขาเป็นห่วงนะมึง หลายตังค์นะ ขับรถไปอีกอย่างหนึ่งว่าไปเกิดสวัสดีครับเขามาตรวจสอบความเรียบร้อยเขาขอค้นรถคุณแบบถูกต้องแล้วไปเจอไอ้นี่อยู่คุณจะอธิบายยังไงคุณก็ต้องหาวิธีนะครับ โอเคไหมวิธีผมง่ายมากเมืองไทยอย่าไปจับผิดคนเราชอบพูดดีเสมอสวัสดีครับตำรวจอ๋อเนี่ยผมเนี่ยมีดเพื่อนซื้อมาให้วางไว้พร้อมกล่องเลยเอ้ยคุณมีวางไว้พร้อมกล่องถ้าเป็นไปได้นะ หรือใส่ไปไว้ในกล่องเครื่องมือก็ได้ผมรถช่างมันมีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องวงเรื่องมีดไม่ไปตีกับใครหรอกนะครับและถ้าให้ดีนะหาซองหาอะไรใส่ให้มันหน่อยมันจะได้อธิบายได้อะคนเราคือถ้ามันพออธิบายได้คนไทยมันคุยกันได้ โอเคไหมแล้วมันก็ไม่ไม่อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรเยอะแต่แบบเฮ้ยมันมีมูลค่าทางใจพี่ผมขอเถอะเพื่อนผมซื้อมาฝากเนี่ยแฟนผมซื้อมาฝากผมกว่าจะได้นะเมียซื้อมา ยึดไปเมียผมด่าเลยนะมันถามหาเนี่ยผมซวยเลยนะ หรือไม่พี่รบกวนเอาเอาเล่มนี้ไปแทนได้ไหมมันถูกกว่าผมบอกจริงผมเก็บตังค์มาพี่ นะผมไม่ได้ไปฆ่าใครหรอกผมแค่ชอบงานของมันนะเนี่ย Cold Steel ของแท้ในตลาดมีของก๊อปด้วยนะพี่โอ้ยมึงมึงเล่าไปเรื่อยเลย ในตลาดมีของก๊อปด้วยนะพี่แต่ผมมาซื้อของแท้ผม เนี่ยอย่างที่บอกผมสะสมไงผมไม่ได้ซื้อไปฆ่าตีรันฟันแทงใครนี่แล้วกล่องก็อยู่อย่างนี้ มึงต้องหาทางออกให้ได้ นะครับถ้าจะพกมีดในชีวิตประจำวันกรุณาคิดด้วยแล้วขอโทษทีฮะใจเขาใจเรานะผมพูดตรงๆตำรวจเห็นพกอย่างนี้เขาก็ไม่สบายใจเขาก็เฮ้ยมึงมึงสภาพจิตดีเปล่ามึงไปตีใครเขาก็ต้องขอตรวจสอบ ถ้าคุณเป็นตำรวจคนนั้นคุณทำไงปล่อยผ่าน แล้วแม่งมีเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วคุณตำรวจอยู่ตรงนั้นทำไมคุณไม่ตรวจสอบคุณก็ไปว่าเขาอีกใช่ไหมอันนี้เอาเรื่องปกตินะ ใจเขาใจเราแต่ถ้าจะพกก็ให้มันหายไปในกางเกงหน่อยอะอย่างเงี้ยมันก็หายนะหางสิงโตโผล่มานิดเดียวเนี่ย แต่ แต่กางเกงถุงกางเกงต้องลึกหน่อยนะ <laughs> นี่มันใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แต่ก็โอเคผมบอกกันนะ ข้อควรระวังนะครับแล้วก็อยู่ในสังคมร่วมกันมีอะไรพูดกันตรงๆไม่ต้องไปอะไรอะนึกถึงหน้าที่เขาหน้าที่เราอะเนาะเราก็อยากพกเขาก็อยากให้มันเรียบร้อยอะเราก็ต้องหาจุดร่วมให้ได้ เนาะสนใจก็มาติดต่อทางร้านได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายกันอยู่ก็มีมีขาดขาดติดติดยังไงซะถ้าไม่ซีเรียสมากจะมีของเล่นทุกวันสวัสดีครับ